สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ อันนี้เป็นพระซุ้มกอสองหน้านะครับ ซึ่งปกติพระซุ้มกอนั้นก็จะมีหนึ่งหน้า นะฮะแต่พระซุ้มกอสองหน้านี่ถือว่าเป็นพระซุ้มกอพิเศษนะพี่น้อง นี่ฮะ ซึ่งพระสองหน้านั้นก็จะมี ทั้งที่เป็น พิมพ์เดียวกันทั้งสองหน้าแล้วก็คนละพิมพ์นะครับสำหรับองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นพิมพ์เดียวกันก็คือพิมพ์สมาธินะฮะแบบนี้เรียกว่าพิมพ์นั่งสมาธินะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่มีลายกระหนกนะครับ ที่ มีพุทธศิลป์ที่งดงามอย่างยิ่งนะพี่น้องที่รักครับ นี่ฮะ สองหน้านะครับด้านข้างแล้วก็จะปรากฏลักษณะของรารักนะครับเห็นประปรายนะครับมีลักษณะของว่านแร่ดอกมะขาม เดี๋ยวจะพาพี่น้องลงกล้องดูนะครับ นี่ครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นบล็อกไม่พิมพ์เดียวกันนะครับอันนี้ถือว่า เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะหายากถ้าสองหน้านี้นะครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่เนื้อหามวลสาร นี่ครับ อ่าเจอว่านแร่ดอกมะขามนี่ครับ รักแร้จะลึกมากนะครับพี่น้องครับรักแร้จะลึกมากเดี๋ยวเราดูใกล้ๆนี่ครับเห็นไหมครับ ลึกค่อนข้างลึกมากเลย นี่ฮะ สวยงามครับ อันนี้เป็นด้านข้างนี่ครับว่านแร่ดอกมะขามชัดเจนนะฮะ ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็รารักนะครับว่านแร่ดอกมะขามรารักนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ว่านแร่ดอกมะขาม นี่ครับอีกด้านหน้าหนึ่งก็จะเป็นนี่แหละครับพิมพ์เดียวกันเลยนี่ฮะ พิมพ์ใหญ่มีลายกระหนกนะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับพี่น้องครับรักแร้ลึกนะฮะ นี่ครับงดงามจริงๆครับ นี่ฮะ สวยงามมากครับผม นี่ครับ นี่ไหมครับว่านแร่ดอกมะขามสวยงามจริงๆครับนี่คือ พระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่มีลายกระหนกสองหน้าซึ่งเป็น บล็อกไม่พิมพ์นะครับ สมาธิเหมือนกันครับผม